แปด ปัทมะเทวจาริกสูตร ว่าด้วยการจาริกในเทวโลกสูตรที่หนึ่ง หนึ่งพันสิบสี่ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้หายตัวจากพระเชตวันไปปรากฏบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออกหรือคู้แขนเข้าฉะนั้น ลำดับนั้นเทพชั้นดาวดึงส์จำนวนมาก เข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วได้ยืนอยู่ณที่สมควร ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้กล่าวกับเทพเหล่านั้นดังนี้ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย หนึ่ง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าเป็นเหตุ สัตว์บางพวกในโลกนี้ หลังจากตายแล้วจึงจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ สอง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม การประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สี่ การประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจ ไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ เป็นความดี เพราะประกอบด้วยศีล ที่พระอริยะชอบใจ สัตว์บางพวกในโลกนี้ หลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในสุคติ โลกสวรรค์ เทพเหล่านั้นกล่าวว่า ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ หนึ่ง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าเป็นเหตุ สัตว์บางพวกในโลกนี้ หลังจากตายแล้ว จึงจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ สอง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม การประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สี่ การประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจ ไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจเป็นเหตุ สัตว์บางพวกในโลกนี้หลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในสุคติ โลกสวรรค์ ปฐมเทวจาริกสูตรที่แปดจบ เก้า ทุติยเทวจาริกสูตร ว่าด้วยการจาริกในเทวโลกสูตรที่สอง หนึ่งพันสิบห้า เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้หายตัวจากพระเชตวันไปปรากฏบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออก หรือคู้แขนเข้าฉะนั้น ลำดับนั้น เทพชั้นดาวดึงส์จำนวนมากเข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วได้ยืนอยู่ณที่สมควร ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้กล่าวกับเทพเหล่านั้นดังนี้ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย หนึ่ง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าเป็นเหตุ สัตว์บางพวกในโลกนี้ หลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในสุคติ โลกสวรรค์ สอง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม การประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สี่ การประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจ ไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจเป็นเหตุ สัตว์บางพวกในโลกนี้ หลังจากตายแล้วจึงได้ไปเกิดในสุคติ โลกสวรรค์ เทพเหล่านั้นกล่าวว่า ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ หนึ่ง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าเป็นเหตุ สัตว์บางพวกในโลกนี้ หลังจากตายแล้วจึงได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ สอง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สี่ การประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจเป็นเหตุ สัตว์บางพวกในโลกนี้หลังจากตายแล้ว จึงได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ทุติยเทวจาริกสูตรที่เก้าจบ สิบ ตติยเทวจาริกสูตร ว่าด้วยการจาริกในเทวโลกสูตรที่สาม หนึ่งพันสิบหก ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงหายพระองค์จากพระเชตวัน ไปปรากฏบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออก หรือคู้แขนเข้าฉะนั้น ลำดับนั้น เทพชั้นดาวดึงส์จำนวนมากเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วได้ยืนอยู่ณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเทพเหล่านั้นดังนี้ว่า ท่านทั้งหลาย หนึ่ง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าเป็นเหตุ สัตว์บางพวกในโลกนี้ จึงเป็นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า สอง การประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม การประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สี่ การประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจ ไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจเป็นเหตุ สัตว์บางพวกในโลกนี้ จึงเป็นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า เทพเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ หนึ่ง การประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาคเป็นความดี เพราะการประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าเป็นเหตุ หมู่สัตว์นี้จึงเป็นโสดาบันไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า สอง การประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม การประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ สี่ การประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจ ไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ เป็นความดี เพราะการประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจเป็นเหตุ หมู่สัตว์นี้จึงเป็นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิ ในวันข้างหน้า ตติยเทวจาริกสูตรที่สิบ จบ ราชการามวรรคที่สองจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง สหัสภิกขุณีสังฆสูตร สอง พรหมณสูตร สาม อนันทเถระสูตร สี่ ทุคติพยสูตร ห้า ทุคติวินิปาตพยสูตร หก ปฐมมิตตามัจจสูตร เจ็ด ทุติยมิตตามัจจสูตร แปด ปฐมเทวจาริกสูตร เก้า ทุติยเทวจาริกสูตร สิบ ตติยเทวจาริกสูตร